สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็มาทำ น้ำมัน ถ่ายน้ำมันค่ะ ทำน้ำมันไบโอดีเซลนะคะ ก็กำลังกวนค่ะ นี่นะคะ เราก็ต้องกวนจนกว่ามันจะใสนะคะ
เพราะว่า
แต่ก็มีได้ลำคา
เช้าสามกลุ่มใช่ไหม บ่ายสาม
โอ้ยเริ่มเมื่อยแล้วนะคะ กวนไปแล้วก็เหม่อไป อะไรประมาณนี้
ทุกคนนะอยากได้เรา อยู่ที่ดวงเราเนี่ย
แน่แอะแอะตลอดตลอด พอแล้วมั้งอัน